หวานชื่น ภาพนี้แหละที่เวียร์ ศุกลวัฒน์ชื่นชอบมากที่สุดในวันงานแต่ง เข้าพิธีวิวาห์กันไปเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2565 สำหรับคู่รักข้าวใหม่ปลามันอย่าง พระเอกหนุ่มซุปตาเวียร์ ศุกลวัฒน์และภรรยาสาวคนสวยอย่าง วิกกี้ โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของเวียร์ได้โพสต์ภาพสุดประทับใจในวันแต่งงาน พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่า ผมชอบช่วงเวลานี้ที่สุดเลย @VickyExplorer กับผมเราเต้นรำเพลงนี้ด้วยกันหลายครั้ง บนถนนสันอ่างเก็บน้ำ บนสนามหญ้าโอบล้อมด้วยขุนเขา บนหาดทรายบนเรือหรือแม้แต่ใต้น้ำ วันนี้เราได้ทำมันอีกครั้งในงานแต่งของเรา น้ำตาไหลเลยครับ รักคุณนะ #VW_wedding หลังจากนั้นสั่งมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์มากมาย อาทิคนที่บอกเฮียนอกใจ นี่ต้องเป็นคนแบบไหน อาจจะเลิกกันนานแล้วก็ได้ แต่ปิดข่าวเพราะติดพรีเซนเตอร์ร่วมกัน เราเป็น FC ก็อยากเห็นเฮียมีความสุขกับคนที่พร้อมใช้ชีวิตคู่ด้วย ถ้าดูสัมภาษณ์บ่อยๆ จะรู้ว่าเฮียอยากแต่งงานอยากมีครอบครัว พร้อมก็คือแต่งเลยไม่ว่ากับคนไหน เฮียอายุมากแล้วบางคนบอกรักต้องรอ ต้องรออีกกี่ปีอะพ่อแม่เฮียอายุเยอะแล้ว ถึงเจ้าสาวจะมีลูกก็คือเขาพร้อมทุกอย่าง มีทุนทรัพย์ในการเลี้ยงดูลูกให้เป็นคนดีของสังคม แฮชแท็กสู้สู้นะคะเป็นกำลังใจให้ แฮชแท็กรักกันนานๆนะคะ